โย สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ วันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับตู้กาชาใหม่ใน patch ห้าจุดแปด กันครับ ซึ่งการประกาศออกมาตามนี้เลยนะ ช่วงแรกครับ Ineffa มาคู่กันกับคุณยาย และช่วงที่สองครับ ตัวของน้องหลามมาคู่กันกับชัดการายละเอียดในช่วงครึ่งแรกจะมีตัวสีดาวตามนี้ครับ ในน้อยฟิสแล้วก็เซโตส ตัวสีดาวถือว่าดีเลยครับ ยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่ในน้อยฟิสเนี่ย โอ้โหทำทีมเล่นต้นเกมได้หนึ่งทีมเลยนะ และตู้อาวุธตัวละครจะมาตามภาพนี้เลย ทีนี้มาดูจุดน่าสนใจของตัวละครแต่ละตัวในหน้าตู้กาชากัน Ineffa ก็สามารถเปลี่ยนปฏิกิริยาชาร์จสายฟ้าให้เป็นชาร์จจันทราได้ครับ ซึ่งมันแรงกว่าแน่นอนและมันสามารถติด cri ได้ด้วย และจะเพิ่มความเสียหายพื้นฐานปฏิกิริยาชาร์จจันทราตามพลังโจมตีของ Ineffa ซึ่งสามารถเพิ่มได้สูงสุด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เวลากดสกิล E ก็จะมีน้องหุ่นจิ๋วออกมาคอยทำ damage สายฟ้าแบบ เอ โอ อี อยู่เรื่อยๆครับ นอกจากนั้นตัวละครยังสามารถกางโล่ได้อีกด้วยนะ ซึ่งอิงจากค่า เอ ที เค ถ้าไม้ตายจะเป็นการ burst damage เป็นวงกว้างครับ และทำให้น้องหุ่นจิ๋วอยู่ในสนามต่อไป นอกจากนั้นถ้าไม้ตายยังสามารถ buff ชำนาญธาตุให้กับเพื่อนได้ด้วย เพิ่มความชำนาญธาตุของ Ineffa และตัวละครที่เข้าร่วมในการต่อสู้ในขนาดนั้นนะฮะ ตาม หกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี Ineffa และถ้าเกิดมีปฏิกิริยาชาร์จจันทราเกิดขึ้นในบริเวณน้องหุ่นจิ๋วครับ ตัวของน้องก็จะปล่อยไฟฟ้าโจมตี และทำการโจมตีเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง โดยสร้างความเสียหายสายฟ้าวงกว้างเท่ากับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี Ineffa ซึ่งความเสียหายนี้จะเป็นความเสียหายที่เกิดจากชาร์จจันทรา ความสามารถของอาวุธประจำตัวออฟหลักให้ cri damage หกสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ และ perk ภายใน ยี่สิบ วินาทีหลังจากใช้ skill ธาตุหรือท่าไม้ตาย พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาต่อเนื่อง หากผู้สวมใส่สร้างโล่ขึ้นมา อ่า เจ้าตัวเนี่ยสร้างโล่ได้อยู่แล้ว จะได้รับ buff เป็นเวลา ยี่สิบ วิ ความเสียหายที่เกิดจากปฏิกิริยาชาร์จจันทราของตัวละครทั้งหมดในทีม ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงจะเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อาวุธนี่แอบดูน่าสนใจเหมือนกันแฮะ สรุปภาพรวมตัวละครก็คือเขาโดดเด่นในการเล่นกับทีมน้ำสายฟ้าครับ ซึ่งตัวละครธาตุสายฟ้ามีเยอะมาก ตัวละครธาตุน้ำมีเยอะมาก ภาพที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมดนี้ ผมไม่ได้บอกว่ามันเล่นได้กับทุกตัวละครนะ แต่จะบอกว่าส่วนมากของหลายๆตัวมันสามารถเล่นกับ Ineffa ได้ทีมเขาเลยกว้างครับ แม้ตัวละครจะอยากเล่น combo ธาตุน้ำกับธาตุสายฟ้า แต่ข้อดีมันไม่ได้ fix ว่าทีมนั้นน่ะต้องมีแค่ตัวละครธาตุน้ำกับธาตุสายฟ้าเท่านั้น เพื่อนๆสามารถปรับ สามารถ adapt สามารถประยุกต์ใช้ได้หมดเลย ยกตัวอย่างทีมในภาพครับ เช่น อ่ะคุณเล่นกับน้องวัว ก็มีธาตุลมธาตุอื่นๆเข้ามาได้ คุณเล่นกับอีฟาอย่างเงี้ย คุณเล่นกับพี่นิวอย่างเงี้ย คุณเล่นกับอาเร็กชิโน่ คุณเล่นกับชัดก้า คุณเล่นกับมิสกิ ยาเอะ คุณเล่นกับซูโคสนายน้อย เบนเน็ต และอีกหลายๆทีมเอาไปเล่นได้กว้างมากครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้น ผมเห็นทางเซิร์ฟ creator จากช่อง i w i n to Root เขา test แล้วนะครับ ว่ามันแรงมากๆเลย เวลาติด cri เนี่ยมัน สามสี่ หมื่น สามสี่ หมื่นรัวๆเลยครับ และอนาคตอ่ะไม่รู้ว่าตัวนี้จะสามารถเล่นกับพี่ฟินได้หรือเปล่า โอ้โห ประเด็นคือผมอวยตัวนี้มาก อาจารย์โกโจมาพากย์ด้วยตัวเองเลยนะ แล้วประเด็นคือเราเห็นชัดเจนอะว่าเขาใช้ธาตุสายฟ้า มีแอบหวั่นๆเหมือนกันว่าเขาจะเล่นด้วยกันได้ สุดท้ายต้องไปรอลุ้นอีกทีนึงครับว่าตัวใหม่ๆที่ทางเกมเตรียมไว้มันจะ combo ด้วยกันหรือเปล่า และตัวละครต่อมาครับ น่ากดมากๆ คุณยาย โอ้โห นี่คือ support ที่แบบโคตรเก่งติด top meta เลยอะด้วยความสามารถที่คุณยายแกกางโล่ได้ครับ จึงทำให้เราอะเล่นได้สบายในระดับหนึ่งเลย นอกจากนั้นยังลดต้านทานธาตุไฟและธาตุน้ำได้อีก ก็ไปเร่ง damage ให้กับทีม ถ้าเรามีตัว damage ธาตุไฟ หรือมีตัว damage ธาตุน้ำ หรือมี sup ดี พี เอส สองธาตุนี้ damage ก็พุ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นคุณยายยังสามารถแปะธาตุน้ำแข็งใส่บนตัวมอนได้อีกนะ มันจึงเหมาะสมมากๆที่คุณจะเปิดคุณยายมาเล่นกับเทพไฟ ผมเชียร์เลยครับ ถ้าเกิดใน ไอ ดี ของใครมีเทพไฟ ควรเปิดคุณยายสุดๆ ไอ combo ละลายที่เล่นด้วยกันน่ะ มันแรงมากๆเลย ทั้งช่วย buff เทพไฟ ทั้งช่วยแปะธาตุน้ำแข็งให้ อันนี้เชียร์แบบเชียร์สุดๆเลยนะ และต่อมาครับ แม้ตัวของคุณยายจะเล่นเด่นในทีมธาตุไฟนะครับ แต่เขาก็สามารถโดดเด่นในทีมของอาจารย์สเกิร์กได้ด้วย ใครที่ไม่มีเชินเหอ ก็เอาตัวของคุณยายเนี่ยมาเล่นทดแทนไปก่อนได้ คือตัวเขาอะไม่ได้มาลดต้านทานน้ำแข็งนะ เพราะว่าเขาไม่มี แต่ตัวเขาอะสามารถช่วยแปะเกจน้ำแข็งได้ครับ มันก็จะทำให้ตัวของอาจารย์สเกิร์กอะ drop รอยแยกมิติมาได้เรื่อยๆ แล้วพอมีโล่มาช่วยกันเนี่ยก็ดีมากๆเลย ทีนี้ฮะเล่นกับพี่นิว โอ้โห กลายเป็นว่าทีมนี้เก่งเฉยเลย เพราะคุณยายแกลดต้านน้ำได้ ช่วงที่คอนเทนต์ในเกมอวยน้ำน้ำแข็งอ่ะ โอ้โห ทีมนี้แม่งเด็ดแบบเด็ดจริงครับ เก่งมากๆเลย ก็เชียร์นะ เอามาเล่นกับพี่นิวก็ได้อีก และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ ยังมีทีมอื่นๆอีกกว้างขวางเต็มไปหมด ไม่ว่าคุณจะเอามาเล่นกับ ดี พี เอส ไฟอย่างอาเร็กชิโน่นะครับ อันเนี้ยก็ทำให้มอนน่ะติดธาตุน้ำแข็งไปก่อนโดนแปะเกต หลังจากนั้นก็ให้ตัวอเล็กชิโน่ทำ damage ละลายครับ เฮ้ย แล้วตัวของคุณยายอ่ะก็สามารถเสริม damage ได้ด้วยนะ เพราะว่าเขาปั้นค่าชำนาญธาตุเป็นหลักไง ถ้าสมมติว่ามอนติดธาตุไฟอยู่ คุณยายกด ulti ใส่หรือตัวแปะน้ำแข็งของคุณยายมันไปโดนไฟพอดีนะครับ มันก็ติดละลายได้เหมือนกัน หรือคุณจะเอามาเล่นกับชัดก้า อันนี้ก็เก่งเลย ทำให้ชัดก้าโหลดกระสุนน้ำแข็ง โหลดกระสุนไฟมาแล้วติดละลาย ใส่ฟูเข้ามาเสริมเงี้ย โอ้โห ทีมกว้างมาก หรือจะเอาไปเล่นกับ ดี พี เอส ไฟตัวอื่นๆที่คุณมีใน ไอ ดี ก็เอาไปเล่นได้หมดเลย เล่นกับโยอิมิยะ เล่นกับภูเต่า เล่นกับน้องครี เล่นกับดีลุก หรือตัวละครสี่ดาวสุดเทพ อย่างน้องหมิงนะฮะ ให้มอนติดน้ำแข็งแล้วก็ตัวหมิงทุบลงมาทำ damage ละลาย โอ้โห คือยังไงก็คุ้มอ่ะตัวเนี้ยเชียร์แบบเชียร์สุดๆ ต่อมาครับ ตู้หลังชัดก้ากับน้องหลามก็เป็นตัวที่โดดเด่นในเรื่องของการทำ damage นะครับ ชัดก้าก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมีหลากหลายธาตุแล้วก็โหลดธาตุเพื่อนมาแล้วก็ทำ damage แล้วก็ผสมธาตุตัวของน้องหลามเล่นเป็นสาย damage แบบ burst ด้วย damage ระเหยเก่งมากๆเลย ถามว่า สองตัวละครนี้น่าเปิดไหม ถ้าอวยคุณก็ลุยเปิดได้ แต่ถ้าเกิดส่วนตัวผมนะ และประสบการณ์ที่ผ่านมาตั้งแต่เล่นเกมเกมเนี้ยมาตั้งแต่เกมเปิดเลยนะครับ คือเกนชินอะเวลาจะขึ้น gen ใหม่หรือเวลาจะขึ้นเมืองใหม่อะครับ มันจะมีเหล่าตัวละคร ดี พี เอส ใหม่ๆ ที่รอเป็น meta อยู่ ที่กำลังจะมาเฉิดฉายในช่วงช่วงนั้น และก็อย่างที่เรารู้กันว่า Nod-Krai มันกำลังจะมาต่อใน patch patch นี้แล้ว ซึ่งนั่นคือ หกจุดศูนย์ up up ขึ้นไป ผมก็เลยเชียร์ว่าถ้าเกิดคุณจะเปิดหาตัว damage จริงๆอ่ะ ไปรอยุคใหม่ gen ใหม่ดีกว่าครับ มันอีกไม่กี่ patch มันก็จะมาแล้ว แค่ขึ้นอยู่กับว่าใครมาก่อนมาหลังเท่านั้นแหละ สรุปภาพรวมความน่าเปิดในมุมมองส่วนตัวของผมนะ ย้ำว่ามุมมองส่วนตัวเพื่อนๆอาจจะเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยตามผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการความอยากได้ของคุณเป็นหลักเลยสำหรับผมนะ ผมมองว่าตัว sup อ่ะน่ากดเก็บไว้ อย่าง Ineffa เนี่ย ถ้าอนาคตมีตัวธาตุน้ำหรือมีธาตุสายฟ้าใหม่ๆ หรือเขาไปอวยรูน่าชาร์จ ตัวของ Ineffa ก็สามารถที่จะลงทีมเหล่านั้นนะได้เรื่อยๆครับ และประเด็นคือทีมกว้างด้วย ต่อมาคุณยายอันเนี้ยยังไงก็น่าเก็บไว้อยู่แล้ว ยิ่งมีเทพไฟยิ่งน่าเปิดมากๆ อย่างที่ผมแนะนำไป และ สอง ตัวละคร ดี พี เอส rerun ถ้าไม่อวยจริงๆ ข้ามไปรอ ดี พี เอส gen ใหม่ดีกว่า นอกจากคุณจะอวยอ่ะ ถ้าอวยถ้าชอบลุยกดได้เลยนะ ผมเชียร์ให้เพื่อนๆเปิดตัวละครตามความอวยอยู่แล้ว เน้นความชอบของตัวเองเป็นหลักครับ จะได้มีความสุขในการเล่นเกมเกมนี้ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปคลิปนี้ครับ เพื่อนๆรู้สึกคิดเห็นอย่างไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์เสนอมาได้เลยนะ เผื่อคุณมีไอเดียอื่นๆ ผมยินดีรับฟังอยู่แล้ว และคนที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์คุณก็จะได้รับไอเดียเพิ่มเติมไปด้วย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย